สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อย่างแรกนะครับ Central Processing Unit CPU หรือหน่วยประมวลผลกลาง มีหน้าที่ประมวลผลตามคำสั่งของผู้ใช้ และยังสามารถควบคุมการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ได้ด้วย 2. Random Access Memory RAM หรือหน่วยความจำชั่วคราว มีหน้าที่เพิ่มความเร็วในการประมวลผล 3. Graphic Unit GPU หรือหน่วยประมวลผลกราฟิก มีหน้าที่แปลงข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ให้เป็นภาพหรือกราฟิกที่แสดงบนจอภาพ 4. CPU Cooler หรือตัวระบายความร้อนของ CPU มีหน้าที่ระบายความร้อนของ CPU เพื่อไม่ให้ CPU ร้อนเกินไป 5. Hard Disk Drive HDD หรือหน่วยความจำถาวร มีหน้าที่บันทึกหรือจัดเก็บข้อมูลต่างๆ เช่น ไฟล์เอกสาร รูปภาพ วิดีโอ ไม่ให้หายไปเมื่อปิดเครื่อง 6. เมนบอร์ดหรือแผงวงจรหลักของคอมพิวเตอร์ มีหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการเชื่อมต่อและควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ในคอมพิวเตอร์ 7. Power Supply หรือแหล่งจ่ายไฟของคอมพิวเตอร์ มีหน้าที่ในการจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ในคอมพิวเตอร์ 8. เคสหรือกล่องบรรจุอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ไว้ข้างใน มีหน้าที่ในการจัดเก็บรวบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และยังสามารถป้องกันไฟดูดได้
โอเคครับ เราก็มาดูการประกอบคอมพิวเตอร์ในขั้นตอนแรกครับ ขั้นตอนแรกนะครับคือเราจะใส่ CPU ครับ CPU ลงที่เมนบอร์ดก่อน ที่การใส่ CPU ง่ายๆครับ CPU คือตัวนี้นะครับ โอเค เราดูที่มุมขวาของตัวนี้ครับ มันจะมีบากอยู่ตรงนี้ ซูมครับ อาจจะมีบากอยู่ ง่ายๆครับ เราก็ใส่มุมขวาบากจะลงตรงนี้ ถ้าเกิดใส่ CPU ห้ามฝืนครับ ลงจะลงปกติเลย ไม่มีขยับ เสร็จปุ๊บ กดลงไป กดแรงๆครับ ตรงนี้ใช้แรงหน่อยปุ๊บ โอเค จะได้แล้ว โอเคครับ ต่อไปจะเป็นแรม ถ้ามี 2 ตัวเราจะใส่เป็น Dual Channel ครับ ใส่ด้านที่รู้ว่าฝืนลงไปก่อนครับ โอเค กดพร้อมกันครับ โอเค ตัวก็ใส่เหมือนกันเลยครับ โอเค เรียบร้อยครับ สุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือ CPU fan ครับ เราเล็งว่าเราจะใส่ตรงไหนดี เพราะว่าจุดจ่ายไฟจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่จุดจ่ายไฟของ CPU fan คือตรงนี้ ก็หมุน ขยับหน่อยยกบอร์ดนิดนึงครับ ช่วยให้มันโอเคนั่นสนิทละ เป็นนั้นว่าเราใส่ถูกต้องครับ เราเก็บสาย หน่อย โอเค แล้วเก็บสายอ้อมไว้ข้างบนนะครับ จะได้ แล้วก็เสียบ ภาคจ่ายไฟโอเค เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะ ติดตั้ง power supply ลงที่เคสเลยครับผม โอเค power supply ครับ หนักมาก ตัว power supply นะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ 4 ตัว ด้วยกันเลย โอเค ครับเมื่อเราติดตั้ง power supply เข้าที่เคสเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอา mainboard ลงที่เคสครับผม เล็งตามช่องเลยครับ ข้างนอกว่าโอเคช่องเขาจะตรงไหม เรา น็อตก็จะมีทั้งหมด 6 จุด โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปคือการติดตั้งฮาร์ดดิสก์นะครับ ลง ที่เคสเลย เรามาดูกันว่าเราติดตั้งกันยังไง โอเคครับ ก็มีช่องใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าช่องนะครับ ปึ๊บ โอเค ถึงช่องเสร็จปึ๊บ ก็จะมีน็อต เราก็ยึดน็อตลงได้เลย ยึดแค่ตัวเดียวพอครับ ก็พอที่จะแน่นอยู่ได้ละ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะติดตั้งพัดลม ลงไปนะครับผม โอเค พัดลมตัวนี้ใช้น็อต4ตัวครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเสียบสายไฟต่างๆ จาก power supply แล้วก็จากสายหน้าเคสนะครับ ลงที่เมนบอร์ดกัน เรามาดูครับโอเคสายแรกนะครับคือสาย 24 พินที่เราจะเสียบ เป็นหน่วยจ่ายไฟให้กับเมนบอร์ดครับผม ก็ใช้ประมาณนี้ครับ กดไปแรงๆครับ บีบแล้วกดแรงๆครับ ก็จะได้ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปครับจะเป็นสาย 8 พิน ตัวนี้ครับ ของ CPU จะใส่แบบประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นสายจากหน้าเครื่อง โอเค เสียบแน่นครับ ต่อไปก็จะเป็น LED ลบแล้วก็บวกครับผม อันนี้ LED ลบ อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็บวกก็อยู่ข้างหลัง จะประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราจะเสียบสาย SATA นะครับ เข้ากับบอร์ดและเชื่อมที่ฮาร์ดดิสก์ครับผม โอเค เสียบเข้าไปครับ โอเค จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราอาจจะเก็บสายหน่อย ขั้นตอนต่อไปครับ เสียบ สายพัดลมนะครับ เข้าบอร์ด ก็จะอยู่ประมาณข้างล่างครับ ก็จะมีตัวหนังสือบอกกำกับไว้ที่บอร์ดเลยว่า ตรงนี้เป็นสายพัดลมนะ ตรงนี้เป็นสาย ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือการใส่การ์ดจอครับ ลงในเมนบอร์ด โอเค เราจะใส่ไปในของ PCI X4 นะครับ โอเค ค่อยๆนะครับ เพราะว่าการ์ดจอมีขนาดที่ใหญ่ แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ยึดน็อตครับ ไฟเลี้ยงการ์ดจอครับ การ์ดจอก็ต้องมีไฟเลี้ยงเหมือนกันครับ ก็ทั้งหมด 16 พิน ใช้คู่ละ 8 ครับผม อยู่ตัวนี้เลย
Take me high and I'll sing, oh, you make everything okay, okay, okay. We are.